สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผมอยู่กับผมมาเซอูดเองครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว One Piece Film Red นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมจากประสบการณ์ที่ผมไปดูมาในโรงเนี่ย ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษนะครับผมที่หายไปนานเลยนะพอดีว่ามีสอบกลางภาคอ่ะเออก็เลยต้องเตรียมตัวนะครับผม โอเคครับขอโทษด้วยฮะ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับผม คืออนิเมะ movie เรื่องนี้มันมีอยู่แค่ สองอย่างเท่านั้นนะครับผมที่ผมเจอมานะอย่างแรกเลยก็คือเพลงนะครับผมเออ คือเพลงเยอะจนถึงขั้นว่านี่มาดูหนังหรือมาฟังเพลงวะเนี่ย ด้วยอย่างที่ว่าเลยครับผมนะมันเป็นอนิเมะ movie ที่เป็นแนวคอนเสิร์ตนะเป็นแนวเพลงมันก็ต้องมีเพลงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า บางเวลาสำหรับผมอ่ะผมคิดว่ามันมากไปหน่อยอ่ะมันเฟ้อไปหน่อยคือบางช็อตบางฉากอ่ะไม่จำเป็นต้องยัดเพลงเข้ามาก็ได้แต่ก็พยายามยัดเพลงเข้ามา พยายามยัดความเป็นเพลงเข้ามาเพื่อที่จะมาเรียกว่าไง เพื่อให้มันแสดงถึงนิสัยของอุตะที่รักการร้องเพลงอะครับผมอืม คือบางตอนอ่ะมันมันควรจะพูดปกติก็ได้เว้ยแต่ว่ามันเลือกที่จะใช้เพลงเพื่อสื่อคำพูดสื่อถึงความรู้สึกภายในซึ่งแบบ อารมณ์เหมือนกับว่าคุณ มันอารมณ์เดียวกับว่าคุณชอบใครสักคนแต่คุณร้องเพลงบอกรักเขาแบบอ้อมๆอะครับผมเออคุณไม่ได้บอกชอบเขาตรงๆแต่คุณร้องเพลงให้เขาได้ยินประมาณเนี้ยเออสื่อความรู้สึกผ่านเพลงประมาณนั้นอ่ะเออมันจะเป็นประมาณนั้นแต่นี้มันมันไม่ใช่การบอกรักไงมันคือการคุยธรรมดาซึ่งมันมันไม่ได้เลยอ่ะเออมันไม่ได้เลยนะครับผม ส่วนบอสภาคนี้ก็คือท็อตมิวสิก้านะชื่อท็อตมิวสิก้าหรือเปล่าอ่า ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับผมเออไอ้บอสเรื่องนี้ก็ไม่น่าจดจำอะไรเลยเว้ยเอาจริงคือปูมาว่าเออเป็นจอมมารที่เรียกว่า คอยเหมือนกับว่า ยังไงเออเป็นจอมมารชั่วร้ายก็แล้วกันนะครับผมอ่าเป็นจอมมารชั่วร้ายที่คอยทำลายผู้คนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ดูไม่มีรูปลักษณ์ที่ชัดเจนเนี่ยเหมือนเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มดำๆมากกว่า ซึ่งเหมือนกับเอา คืออุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาดนี่ยังดูดีกว่าพูดตรงๆคือมันไม่ได้เลยอ่ะมันไม่น่าจดจำเลยอ่ะบอสอ่ะเหมือนตัวประกอบกี้กี้ซึ่ง buff พลังมามากกว่า <laughs> เอาจริง เออบอสมีแค่นั้นเลยนะ ส่วนตัวละครอุตะเนี่ยด้วยความที่ว่าอุตะเนี่ยมันอยากสร้างยุคสมัยใหม่ที่ทุกคนมีความสุขไงเออไม่ไม่ถูกโจรสลัดฆ่าอะไรเงี้ยนะ ก็เลยวางแผนที่จะ ใช้พลังของผลปีศาจอุตะอุตะนะครับผมดึงจิตของตัวเองเนี่ยมาอยู่ในโลกของอุตะเวิลด์นะครับผมก็คือเป็นโลกที่ทุกคนมีความสุขกันแต่ว่าก็จะอยู่ในนี้ตลอดกาลเลย ก็คือไม่สามารถออกไปไหนได้คือจะอยู่ในนี้ตลอดชั่วกาลปาวสานคือไม่สิ้นสุดคือเหมือน Requiem เลยครับผมเออซึ่งแม่ง dark มากมัน dark มากนะครับผมเออเจตนาดีแต่ dark มากๆเลยนะ ซึ่งผมชอบมากเลยจังหวะมันจะมีฉากหนึ่งที่อุตะร้องเพลงใช่ป่ะแล้วก็ อุตะเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าลอยตัวไปจับมือแฟนๆนะครับผมเอ่อลอยตัวไปจับมือแฟนๆแล้วก็ แปะแปะมือกับแฟนๆเรียงคนเรียงคนเลยจนครบทุกคนอ่ะโอ้โหฉากนั้นคือแฟนตาซีมากๆอ่ะ คือผมรู้สึกว่าพอดูอนิเมะเรื่องนี้ผมรู้สึกเหมือนตัวผมอ่ะ เข้าไปอยู่ในโลกแฟนตาซีเลยมันรู้สึกแบบว้าวฟูตื่นเต้นมากนะแต่ว่าภาพเผาก็มีให้เห็นนะครับผมคือมันเผาแบบน่าเกลียดเกินอ่ะ คือแบบบทบทมึงจะเผานี่มึงก็เผาซะอื้อหือ กูนี่โอ้ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย แต่บทที่มันจะภาพมันจะสวยนี่มันก็สวยซะแบบโอ้โห อึ้งแบบว้าวเลยอะว้าวซ่ามากบทจะสวยมันก็สวยเลยแต่บทมันจะ มันจะเผามันก็ยับเลย <laughs> สุดทางเหมือนกันนะเนี่ยตัวเอเนี่ยเออนะ แล้วอุตะเนี่ยผมชอบมากเลยที่ ที่ เอ่อมันจะมีโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดโรคจิตอ่ะเหมือนกับเป็นโหมดที่โดนอะไรบางอย่างควบคุมอ่ะแล้วมันแสดงสีหน้าที่ดูแบบชั่วร้ายออกมาแล้วเป็นดูเท่มาก คือดูแบบโอ้ว้าวมีเสน่ห์สุดๆเลยนะประกอบกับอุตะเนี่ยมันดีไซน์มาน่ารักแล้วด้วยอ่ะอืมอยากให้มีตัวตนในเนื้อเรื่องหลักเลยอ่ะคืออยากให้โผล่มาในมังงะให้เห็นหน้ากันชัดๆเลยอ่ะไม่อยากให้สร้างขึ้นมาขายมูฟวี่แล้วก็จบๆไปอ่ะรู้สึกเสียดายตัวละครนี้อยู่เหมือนกันอ่ะอืม เหมือนชิกิอ่ะเออมีการเล่าโผล่มาในเรื่องบ้างอะไรเงี้ยแต่เป็นไปได้ก็อยากให้โผล่มาแบบ โผล่กันมาในมังงะเลยอ่ะไม่ใช่แค่กล่าวถึงเฉยๆอ่ะเออประมาณนั้น โผล่มาในไทม์ไลน์ปัจจุบันนะฮะอืม ส่วน จุดที่พีคที่สุดของ movie นี้เลยนะครับผมก็คือกีก้าแชงนะครับผมไม่ใช่กีก้าแชทนะไม่ใช่กีก้าแชทที่เป็นคนหน้าเหลี่ยมๆแล้วก็เพลงตื้อดื้อดื้อดื้ออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ แต่มันคือกีก้าแชงก็คือแชงเนี่ยที่โผล่มาแบบเท่ๆแบบแชทๆนะครับผมเออแชงนี่คือกะเอาเท่ตลอดเลยอ่ะ คือแชงโผล่มาทีไรก็คือเท่ตลอดนะถึงแม้ว่าตัวแชงเองมันจะไม่ได้เป็นคนที่ถูกสร้างมาเพื่อความเท่ก็เถอะแชงก็มีโหมดติ๊งต๊องของตัวเองเหมือนกัน แต่เวลาบทจริงจังอ่ะมันจะเท่ตลอดเลยนะ ซึ่งคือด้วยความคือคุณผู้ชมต้องไปดูเองนะคือบทบางบางอย่างในเรื่องอ่ะมันค่อนข้างที่จะ what the fuck แบบมากๆเลยอ่ะ จังหวะที่อุตา อุตาคือ จะเรียกว่าไง เรียกว่าเหมือนกับสำนึกผิดอะไรเงี้ยเออก็พยายามหยิบมีดขึ้นมาใช่ไหมหยิบมีดมาตอนแรกผมนึกว่าจะไปแทงตัวเอง สุดท้ายคิดจะไปแทงลูฟี่ไม่รู้ไปแทงลูฟี่ทำไม เออ ตอนแรกผมนึกว่าดูมาตอนแรกคือนึกว่ามันจะแทงตัวเองฆ่าตัวตายแบบรู้สึกผิดเนี่ยสุดท้ายไปแทงลูฟี่ เพียงเพราะว่าลูฟี่นี่คือมันเชื่อแชงนะครับผมอ่าเออตอนแรกผมบอกว่าไม่รู้ใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าลูฟี่มันเชื่อมันเชื่อมั่นในแชงแล้วอุตามันก็ไปแทงลูฟี่ what the fuck คือแบบบทมันค่อนข้างที่จะเชี่ยนะ <laughs> มัน มันค่อนข้างที่จะ fuck up อยู่นะ อืมแล้วก็แชงก็มาหยุดแบบเท่ๆคือคือยังไงมึงต้องการให้ ให้แชงเนี่ยโผล่มาหยุดแบบเท่ๆใช่ไหมคือแชงอ่ะก็รักมึงอยู่แล้วเว้ยอุตะ จริงๆนะคือแชงมันก็รักอุตะนะคือแค่อุตะมันแทงตัวเองอ่ะ แชงก็มารับแบบสวยๆเออมารับแบบสวยๆแชงก็มารับแบบเท่ๆได้ แต่ เพื่ออะไรมึงไปแทงลูฟี่ทำไมนะ คือมึงต้องการให้แบบว่ามา save my life save ลูฟี่ life ติดดื้อติดดื้ออย่างงี้เหรอ เออมันก็แบบแปลกๆอ่ะคือคุณผู้ชมต้องไปดูใน The Movie เองนะคนที่ดูมานี่ก็จะเข้าใจเลยบทบางอันมันค่อนข้าง what the fuck มาก มันงงๆอ่ะเออแต่แชงนี่โผล่มาก็เท่นะแต่ด้วยความที่ว่าเออด้วยความที่ว่า บทมันสู้กับไอ้บอสมันที่มันดูเป็นตัวประกอบเกินไปอ่ะนะแชงมันก็เลยดูแบบคือมึงมาโชว์โหดก็จริงเว้ยแต่บอสมันดูไม่น่าจดจำอ่ะคือถ้ามึงสู้บอสแบบตัวร้ายๆแบบเออ ให้มันแบบพลเรือเอกอะไรเงี้ยมันก็ดูน่าจดจำอ่ะแต่นี่ไปสู้กับอะไรทอดมิวสิก้าจอมมารที่ดูเป็นเงาเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่เหมือนจอมมารหมามุ้ยอะไรแบบนี้ <laughs> มันดูไม่น่าจดจำเลยอ่ะแล้วเกียร์ห้าลูฟี่นี่คือใส่มาทำไม ใส่มาว้าวๆอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เอาจริงๆนะช่วงนั้นน่ะในในไทม์ไลน์ The Movie ลูฟี่ยังถูกเรียกว่าจักรพรรดิคนที่ห้าอยู่เลยคือเทพมิกะนี่ก็ยังไม่ตื่น เออ บิ๊กมัมก็ยังยังนั่งแบบสบายๆอยู่เลยนะ อ๋อแล้วที่ผมไปดูเนี่ยก็ผมดูภาคไทยนะครับผมผมบอกเลยว่าเสียงภาคคาตาคุรินี่คือของพี่ต้อมกาดิวุฒนี่คือดีมากคือเป็นตัวละครที่ผมชอบมากแต่ว่าบทมันก็น้อยไปหน่อยนะเออ แต่ว่ากลุ่มโจรสลัดผมแดงก็โผล่มาเท่ดีแต่ว่านั่นแหละด้วยความที่ว่าบอสมันกล่อยเกินไปอ่ะเออ ผมก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว้าวซ่ากับแชงค์มากเท่าไหร่ ก็ โอเคครับผม ก็แค่นี้เลยครับผมนะ อืมส่วนภาพก็ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่แต่ก็มีเผาอย่างที่บอกไปส่วนเพลงประกอบนี่ก็ดีมากนะครับผมไปหาฟังกันได้เลยนะชินชิเตวะเออเนี่ยผมจำได้เลยชินชิเตวะอ่าประมาณนี้ที่เหลือร้องไม่ได้แล้วครับผมนะอย่ามาคาดหวังให้ผมร้องเพลงญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวมันจะเป็นการดำน้ำภาษาเทพซะมากกว่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผมนะแปดนาทีนะครับผมก็ถือว่านานอยู่นะสำหรับผมสำหรับช่องเรานะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย